เออเออ
Five.
พีชกิกี้
อะไร
Yeah, thank you so much. Happy birthday.
เอาไปเล
Thank you.
ย
แม็ก ซี่
Happy New Year.
เอาไปเอาไปสามสองหนึ่งมาอ่ะก็เป็นการเปิดตัวคู่
เอาไป
ค่ะ
การอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Pantene ค่ะ เป็นกลุ่มของ Treatment Pantene Miracle Treatment นะคะ มีทั้งแบบหลอดที่ใช้ทุกวัน
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็แบบกระปุกที่ใช้ weekly เป็นแบบอาทิตย์ละหนึ่งถึงสามครั้งอะไรอย่างงี้เพื่อผมที่นุ่มสลวยทุกวันเลย
เออ อันนี้ก็คือเคล็ดลับผมสวยของหลิงออมเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช้ทุกวันเลย
หอมด้วยไหมเป็นส่วนทำให้ผมเราหอมด้วยไหม
หอมด้วย
เอ
ด้วยนุ่มด้วย
อ
และย้อนกลับไปดูภาพได้เลยนะคะ เป็นผู้ใช้จริง
เออ
อ้าว
ดูแอบถ่ายได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ครับผม
นี่เพราะว่าใช้จริงมานานแล้ว
ใช้จริงมานานแล้ว
เออแต่ว่าควงคู่กันรับพรีเซนเตอร์เยอะเหมือนกันเนาะสองคนนี้เนาะ
ค่ะเรื่อยๆค่ะ
ปีนี้ประมาณกี่พันตัวแล้วคะ
สามพัน
ก็
นี่
ประมาณ
เป็นอย่างนั้นไป
ห้าหมื่นมั้ง
ห้าหมื่นนี่
โอ้
อ่า
มากกว่าเขาด้วย
อีก
คิดว่าฉันหนักแล้ว
นี่หนักกว่า
หนักกว่า
หนักกว่า
advance
ตัวไหนที่ยังอยากได้ไหมคะ
เยอะมากเลย
ช่วงนี้ก็ผิวแห้งๆเนอะเจ๊
อ่
โอ้ยผิวแพ้
เนาะ
า
ผิวแห้งคอก็แห้ง
แล้วก็น้ำดื่มก็ไม่ค่อยมีน้ำดื่มใช่ไหม
ลองแห้งด้วย
จริงค่ะ
ล่ะ
มีอะไรอีก
มีอะไรอีก
มีอะไรอีกคะ
เออ
คอแห้งดื่ม
พี่
คอแห้ง
น้ำอยากดื่มน้ำ
หัวเราะแบบตลก
ไปเรื่อยแล้ว
จังเลยค่ะ
ใช
แล้วก็ผิวเนี่ย
่
มันขาวนะคะพวกเราเนี่ย
เออ
อ่า
สีปากสีปากอะไรจะต้องมีไหม
สีปากมีแล้วค่ะเคติ
มีแล้วอุ้ย
ใช่
ผม
นี่เออก็คือยังเข้าได้อีกเรื่อย
มาได้อีกเรื่อยๆ
แต่ผมต้องแพนทีนเท่านั้นนะ
ๆเออ ใช่อ่ะฝาก Pantene ด้วยฝาก Pantene นิดนึง
เออฝากแพนทีนหน่อย
ค่ะยังไงก็เราจะได้พูดบ้าง
ค่ะก็
อ่ะเจเจเชิญค่ะ
ใช่ใช่จะได้
เดี๋ยวเจ๊
ฝาก Pantene นะคะ Product ใหม่ค่ะ เป็น Pantene Miracle Treatment ที่เขา add ตัวไข่มุกโปรวีเข้าไปนะคะ เพื่อให้ผมสวยหอมนุ่มลื่นค่ะ ก็
อืม
ใช้ได้ทั้งหลอดแล้วก็กระปุกเลยค่ะส่วนกระปุกจะเหมาะกับคนที่ทำสีผมนะคะ
นี่ อ่ะ
ใครที่แบบ
ค่ะ
daily treatment ก็สามารถใช้ตัวหลอดได้ค่ะ
ถูกต้อง
ใช้ดีทั้งสองนะคะ
เออ
ฝาก
น้องอ้อม
อ่ะ
ด้วย
ฝากหน่อยน้องอ้อม
น้องออมจ้ะ
ค่ะก็ฝาก Pantene Miracle Treatment ด้วยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ลองใช้มาแล้ว ได้ใช้ก่อนเพื่อนเลยดีใจมากก็ใช้ดีจริงๆ
เออ
ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็ฝากในส่วนของส่วนอื่นด้วยเพราะช่วงนี้คอแห้ง
ฝากฝากในส่วนถ้าผลิตภัณฑ์ใดจะเข้าพระครูก็ย้ำได้ค่ะ
เออ
เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ย พี่พีทถามมาว่าอยากได้รับอะไรเพิ่มบอกว่าเนี่ยอยากได้รับทิชชู่ทิชชู่เข้าเลย
เออ โอ้ยจริงปะเนี่ยแล้วพี่ได้อะไร
เรื่องจริง
ไม่ได้
ได้
พี่ได้อะไร
ได้ความรัก
ได้ถาม
พี่ได้ช่วยช่วยบิวอย่างเดียว
ได้ถาม
ได้
อ๋อก็ดีใจด้วยที่น้องพรีเซนเตอร์ค่ะ
โอเค
ขอบคุณจ้าอย่างเงี้ยขอบคุณจ้า
จ้า
เออ
ขอบคุณจ้า
อ่ะมาที่เรื่องของราวของขวัญจากแฟนคลับบ้างการ support ล่าสุดจะไปออกสามแซ่บเนาะที่บอกว่า
เออ ร้อยล้าน
อ่าค่ะ
ร้อยล้านเลย
มันจริงเหรอมันจริงไหมต้องดี
รวมรวมเหรอหรือยังไงหรือแบบ
อ่ะพี่หลินอย่าขำสิ
ต้องดีอย่าขำอย่างเดียวลูก
เออ
คือต้องบอกว่ายังไงจริงๆคือหลิงอ่ะไม่รู้เพราะหลิงไม่ได้ไม่ได้เป็นคนลาว
เออ
เออ
ใช
แล้วเราเรารู้ยอดจากไหนทีมงานมาบอก
่ ก็จะเป็นมีมีคนที่ดูแลส่วนนั้น ซึ่งก็ยังไม่เสร็จเพราะว่า
เออ
แกะยากมากเพราะว่าเป็นดอกไม
ใช่เพราะว่ามันเป็นดอกไม้อะแล้วกว่าจะ
้
อ๋อ
แกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีมงานเราก็มีอยู่แค่นั้น
แกะไม่ได้
บางครั้งเราก็ต้องเกณฑ์คนจากโรงงานป้ามาช่วย
แกะแกะไม่ได้
โอ้
แกะด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเป็นการคาดการณ์เฉย
เป็นคน
โอ๊ย
หรือมันอาจจะมากกว่าร้อยล้าน อ่ะน้องออมคิดอย่าง
หนูหนูไม่รู้ว่าแหล่งข่าวมันมาจากไหนเหมือนกันนะมันจะถึงไหมขอให้ถึงเถอะสาธุ
เดี๋ยวนะ
กลับไปนับขอให้ถึงร้อยล้าน
โอ้
ๆเออ
เพราะว่า เงินในบัญชีหนูก็ยังไม่มี
ยังไม่ยังไม่
<laughs> ไม่น่าไม่น่านะคะ ใช่แต่ว่าคือคิดอยู่ว่าพ่อคือมันมันแกะยากนิดนึงก็อาจ
เออ
เออ
จะเก็บไว้อยู่อย่างนั้นไปไปเป็นแบบ
เออ
memory ของของหลิงเลยอะไรอย่าง
อ่าฮะ
เขาเขารวมในส่วนของทองคงทองคำอะไรอย่าง
เงี้ยค่ะ
ด้วยไหมส่วนอื่น
นี้ด้วยหรือเปล่าเอออะไรอย่างเงี้ย
เออมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์
รวมไหม
เออ
มีสิทธิ์บางทีเขาอาจจะคาดเดาจากการที่แบบเห็นเป็นกองใหญ่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าใช่ใช่
อ่า
อาจจะคาดเดาว่าเวลาถ้าทองคำขึ้นแล้วอาจจะ
แต่ยังไง
อ่
ถึงส่วนนั้
อ๋
า
น
อต้องขึ้นเป็นราคาไหนคะ
ค่าเงินเฟ้อได้ใด
ใช่อาจจะคาดเดาว่าถ้าเงินทองขึ้น
เออ
อ่า
เราจะได้ประมาณนั้นหรือเปล่า
เออ
เออ
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
เออ
แต่ยังไงก็แล้วแต่กลับบ้านไปขอให้นับได้ร้อยล้าน
แล้วเรา เออขาดทีมงานไหมนักข่าวว่างกันเยอะเลย
ไปช่วยกันนะช่วยแกะ
แต่แบบว่าอาจจะเป็นในส่วนของการหายบ้างสูญหายบ้าง
ใน
เป็น
อะไรบ้าง
ในส่วนนี้ในส่วนนี้อาจจะยัง
มิตรมาก
มิจฉาอยู่แล้ว
เป็นมิตรมากนะคะ
เป็นมิจี้มากๆในส่วนนี้อาจจะยัง
ถูกต้อง เออ
ซีรีส์
อ่ะซีรีส์หน่อยซีรีส์หน่อย
ได้ข่าวว่า อี พี แรกลูกค้าก็เข้าฉ่ำ
เออ
แปดสิบห้าตัว
อ่า
โอ้
พี่แหม่มคนพี่มันพี่แหม่มเบียกแม่
เหรอ
นี่อย่างไปอยาก
เหรอ
ดูนับให้แล้ว
ขอบพระคุณค่ะคุณลูกค้า
จริงป่ะพี่แม็ก
เออ
เห็นเขาว่ากันว่าอย่างนั้นก็ต้องขอบพระคุณคุณลูกค้ามาในตรงนี้ด้วยนะคะ
ต้อง
อ่า
ใช
เออ
ต้องขอบ่ขอบคุณมากๆค่ะ
ถือว่าเยอะสุดๆนะสำหรับการแบบซีรีส์หนึ่งเรื่องอะไรเงี้ยละครหนึ่งเรื่องอะไรเงี้ย
อันนี้แหละข่าวมาจากไหน
ไม่ทราบอ่ะ
อันนี้ไม่รู้
นึกนึกแผนออกมา
เขาว่ากันมาพวกพี่ก็มาถาม
เขาว่ากันมาเขาว่ากันว่า
อืมเขาว่ากันว่าเออ
เออแต่ว่าแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะดีใจมากเลยเนาะที่แบบแฟนๆช่วยทำให้แบบซีรีส์ของเราถูกแชร์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ดีใจดีใจมากๆเลย
อืมถ้าถ้าถ้าเข้าเยอะขนาดนี้ก็ดีใจค่ะ
เออ เออ
พี่ดิวจะได้ยิ้ม
เนาะ
ยิ้มอย่างมีความสุขจะได้หายเหนื่อยค่ะ
คนผลิตจะได้แบบว่ามีกำลังใจ
ใช่มีกำลังใจใช่ค่ะ
เออ อันนี้คือจะทำลายสถิติทุกเรื่องเลยไหมคะหรือว่ายังไง
อืม สถิติอะไร
สถิติแบบว่าลูกค้าหลั่งไหลไง
อันนี้ก็ไม่รู้ว่า fake news หรือเปล่าอ่ะ
อ่า ก็ต้องตรวจเช็คก่อน
เออ
เออ
ใช่แต่ว่าอันนี้ยังไม่ยังไม่ได้ดูหมายถึงว่าไม่ได้นั่งนับแล้วก็ยังไม่ได้มีเวลาดูตอนแรกเพราะว่าวันวันนั้นซ้อมแฟนมีตอยู่
ใช่ไหม อ่า เออแต่มีคนนั่งนับนะตอนนี้กำลังนับในใจอยู่นะ
ใช่
วนเปล่าวน
ฝั่งนู้นน่ะ นั่งนับคิดเนี่ย
วนมีสิทธิ์
อ่ามีสิจริงเหรอ
มีสิทธิ์หรอก
มีสิบ
มีสิทธิ์ค่ะเจ๊
มีสิ
นับหลัง
นี่
เออ
อ๋อ
เพราะว่ามันเยอะมากเลยอ่ะ
เนาะ
ดีดีใจแทนช่อง
สาธุขอให้ครบแปดสิบแปดตัวค่ะ
เออ เติมด้วยเหรอ
จะจะได้ผลิตละครมาเยอะๆไง
เออ
อ่ะมอบความสุขคืนผู้คุณผู้ชมค่ะใช่ค่ะ
คุณผู้ชม เออ
ตอน meeting บ้างได้เสิร์ฟเสิร์ฟความหวานฉ่ำเหมือนกัน
อ่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างที่ผ่านมา
เออ ก็ดีนะคะ เหมือนกับว่าเราอย่างที่พี่หนิงบอกเลยว่าเหมือนเราได้คืนความสุขไปให้แฟนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรายิ่งแบบ
อืม
เดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ใหญ่อีกโปรเจกต์นึงนี่ใช่ไหมเอ่อ
ค่ะ
ว้าย
Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ
ว้า ยเป็นการแบบ
ค่ะ
เป็น แฟน fan
fan meet
เป็นแฟน
con
fan con
ค่ะ
คอน
เลย
ใช่ fan con ที่
ใช่ค่ะ
Impact Arena เมืองทองธานี
เออและในส่วนนี้เราจะมีเตรียมโชว์อะไรพิเศษบ้างเห็นบอกว่าจะขน
กายกรรม
รถกายกรรมต้องมาหนึ่ง
กายกรรม
ในส่วนนี้อาจจะมีกายกรรม
สลิง
อ่า
โหนสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิง
พ่นไฟ
เนาะ
มาหมดเลยเหรออะไรยากๆเอา
ใช่ออมทำเอง
เออ
อีก
แล้ว
พี่หลิง
แล้วนะ
แล้วพี่หลิงทำอะไร
พี่หลิงยืนเชียร์
แล้วพี่หลิงทำอะไร
อีกแล้วนี่ชอบเชียร์ชอบของ
พี่หลิงยืนเชียร์ค่ะ
ยืนเชียร์
เนี่ย
คาดหวังแล้วนะแฟนๆคาดหวังแล้วนะ
คือน้องทำได้ทำดีได้ให้ทำไปเลยทำได้ทำไป่เลย
ใช ทำได้ทำไปก่อน
อันนี้คือ
แล้วเราล่ะ
น้องออมทำได้น้องออมทำไปเลยพี่หลิงบอก
เออ
พี่หลิงยืนพี่หลิงนี้ตบมืออย่างเดียว
ใช่
แต่วันนี้ถือว่าเป็นแบบ fan con ที่แบบรวมแฟนคลับไว้แบบจำนวนเยอะสุดเลยไหมคะสำหรับ Impact
ไม่แน่ใจจำนวน
เยอะแต่ว่าคือ
อืม
ใช่ค่ะ
น่าจะเยอะสุดเท่าที่เปิดมาคือปกติเราจะประมาณสองสามพันคนแต่อันนี้น่าจะมากกว่าสองสามพันละ
อ่า อืม
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะเพราะว่าเป็นแฟนคอนที่แบบว่าเราต้องลองเต้นค่อนข้างที่จะ ทั้งโชว์เลย
อืมแล้วพื้นที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้น
ใช
ใช่ไหมอืม
่
แล้วจะเสิร์ฟกี่รอบดีครับ
เห็นบอกว่าจะเล่นหนึ่งเดือนเต็มเลยไม่หยุด
ดีนะ
สามสิบรอบ
นะในบ้านล่า
เท่าไหร่นะ
แบ็คพิงเล่นสามเราเล่นสามสิบเลยเหรอ
สามสิบรอบ
โอ้ ได้ทุกวันเลย
นี่ จอง Impact ยังไงนั่นน่ะ ไปเรื่อยแล้ว
ดีดีก็พักก่อน
เออ
บอกแล้วนะคะว่าอย่าต้องหารร้อยนะคะค่ะสำนักไหน
ทุกอย่างร้อย เออ
ต้องหารร้อยต้องหารให้ถูกสำนักนะคะ
เออ เออ
เอา
เออ
ฐานทอง จริงๆแล้วเราวางไว้กี่วัน
หนึ่ง
อันนี้หนึ่งวัน
หนึ่งวัน
จริงๆวางไว้หนึ่งหนึ่งวันค่ะ
หนึ่งวันหนึ่งวันก็
แต่ไม่ได้วางว่าจะมีเพิ่มรอบหรืออะไร
มา
ถ้าบัตรโซเอา
เพิ่มรอบ
ฮัลโหลไม่มี
เร็ว
เลยเหรอ
นี่ยกหูใส่โตเออ
เออเออนี่ อาจจะมีนะ
ยังไม่รู้เลย
อ่
ใช่
จริงเหรอ
า
อาจจะเพิ่มเป็นรอบพิเศษช่วงของตีห้าในส่วนของตี
เปล่า
อ่า
ห้า
อันนั้นอาจจะเป็นในส่วนนั้นอาจจะ
ทำอะไร
เนาะ
เป็นไปต่อถ้าตี
เออ
เออ
ห้าตรงนั้น
เนาะ
ชวนแฟนๆหลับ
มีไปต่อ
รันยาวๆ
หัวเราะอย่างเดียวเดี๋ยวจะไปเล่นยี่สิบ
อืม
จะได้เห็นโชว์แบบ
ชั่วโมง
fan meet ไหมคะ
กลางวันแล้วกลางคืน
โชว์แบบ
ตอนนี้ไม่ทันอะเจอ
โอ้ยหนูว่ามีอยู่แล้วนะ
เจอเจอ
มันมีมันมีฮือฮาอยู่อันนึงอะค่ะ
แบบโชว์อะ
ที่อยู่ใช้หมวกแดงปิดบังใบหน้า
โอ้ย
เออ
เธอ
เขาถามกันว่าคุณทำอะไรภายใต้หมวกแดงนะ
ก็ใครๆที่เข้าโชว์ก็เห็นตามนั้นนะคะ
อืม
ใช่ครับ
เออฮอปทำไมฮะ
เพราะเพราะ
ปุบเหยินทำไมคะน่ะ อ๊บ
เออ
เออ
มันยังไง
อาชี้แจงนิดหนึ่งค่ะชี้แจงสังคม
ไม่มีไม่มีอะไรชี้แจง
ไม่มีเลย
ที่แดงสังคม
บริสุทธิ์ใจ
บริสุทธิ์ใจก็ตามที่ทุกคนเห็นเลย
เออ
เออ
อ่านที่
อ่ะล่าสุดเราถูกตั้งกระทู้ถามถึงบทบาทการแสดงการเป็นนางเอก
เรียกเลยจะได้พูดตอบ
ใช่ว่าแบบตั้งคำถามว่าคุณไม่สวยพอที่จะเป็นนางเอกแล้วหรอ
อืม
เฮ้ยคำถามตายไหมปะเนี่ย
แรง
แรงมาก
คือฉันเห็นผ่านๆแต่ว่าฉันยังไม่ได้
แล้วรับแรงมาก
เห็นเห็น
ตั้งใจ
เห็นไหมลูก
เห็นเห็นเห็นผ่านๆแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปอ่านอะไรเงี้ยคือมองว่า
เห็นแล้ว อืม
มันก็มันก็เป็นเรื่องของคนอื่นที่เขามีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์นะคะก็ไม่เป็นไรเราตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีก็พอค่ะ
อืม
แบบเต็มที่กับทุกโอกาสที่เราได้รับมาเนาะใช่
อืม อืมอืม
พี่ออมหน่อยไหม
แล้วแต่คน
หน่อยไหมหน่อยไหม
ไม่น้อยนะ
นี่
กำหมัดไหม
เออ
กำหมัดเลย
ไม่กำหมัดเลยไม่กำหมัดเลยก็แบบสามารถวิจารณ์ได้ค่ะใช่
จริงๆคำถามแบบนี้เราก็เจอมาตั้งแต่แรก
เออ
จริงปะเนี่ย แสดงว่าพี่เห็นส่งมาให้หนูอ่านว่ะ
ๆไม่
ยังไม่เห็นเลยยังไม่เคยเห็นแต่ว่าคือเหมือนกับ เออก็ก็น่าจะเป็นสิทธิ์ของเขาแหละที่เขาจะวิจารณ์ได้อะไรอย่าง
เออ
ก็แสดงที่เราเห็นก็แสดงว่าเราเลื่อนดู
เงี้ย
feedback อยู่ตลอดใช่ไหม
แอบเล่นไอจีอยู่ตลอดเวลา
เออแสดงว่าทุกอย่างที่แฟนๆส่งหาเราก็เห็นหมด
อ่า
เห็นบ้างไม่เห็นบ้างแต่ว่าถ้าอันไหนที่เราเห็นเราก็มักจะ เออก็ทำให้เขารู้อยู่แล้วว่าเราเห็น
แต่แฟนคลับเราก็น่ารักเข้าไปปกป้อง
ใช่
อืม
อันนี้ยังไม่ได้เข้าไปอ่านจริงๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้จริงก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะก็จะตั้งใจทำงานค่ะ
อ่าฮะ เออสวยคนละแบบสวยคนละแบบ
อืม ใช่คนเรา
อืม
แต่
สวยคนละแบบ
ทุกคนทุกคนมี
พี่หลิงพี่หลิง
ค่ะ
ความสวยเป็นของตัวเองนะคะ
เออ
พี่หลิงเห็นเห็นข่าวนี้ยัง
ส่วนตัวเราว่าเหมาะสมไหม
มาส่วนตัวว่าเหมาะสมไหมเหรอ
อะ
อ่ะก็พี่หลิงตอบละ
เหมาะสมไหม
อะไร
อ่ะพี่หลิงจ๋าเห็น
อันนี้ต้องต้องให้คนอื่นตอบละ
ค่ะ
เออพี่หลิง
ส่วนตัวว่า
สวยไหมสวย
เออ
เหมาะสม
ไหมพี่
อย่างนี้
ไหม
เหมาะสมที่จะเป็นนางเอกไหม
สวยไหมครับ
อ่า
อ่า
เออ
เออ
เขาเป็นนางเอกค่ะ
เออ
เออ
เขาถูกตั้งคำถามไง
เขาเป็นนางเอกใช่เขาสวยจริงๆหนูว่าจริงๆความสวยอะคือแต่ละคนมีมุมมองที่ไม่เหมือนกัน
สวย เออ
อืม
ใช่อันนี้หนูเข้าใจค่ะแต่ว่าคือเขาทำงานเก่งจริงๆอันนี้เราว่าไม่ได้คือศักยภาพเขาถึงจริงๆ
อืม
อย่างในกระทู้นั้นตัวตัวหลิงเองก็โดนพ่วงไปด้วยเรื่องของความสามารถการแสดงบอกว่า
ต้องชื่นชม อืม
ยังไม่ได้เป๊ะมากแต่ว่าหน้าเขาเป๊ะอยู่แล้วอะไรประมาณนี้
ขอบคุณนะคะก็จริงๆหลิงก็คือเราทั้งคู่รับ น้อมรับทุก
อืม
คำติชม
ติชม
อยู่แล้วใช่ค่ะอะไรที่คอมเมนต์ที่แบบมีประโยชน์ต่อเราเราก็น้อมรับตลอดเลย
เออ
อืม
ใช่ก็ขอขอบคุณทุก ชื่นชมแล้วก็คอมเมนต์ที่เป็นประโยชน์ให้ให้เราให้กับให้กับเราได้เรียนรู้ใช่ค่ะ
เออ
แต่มันเป็นคำถามแบบพลังบวกเชิงลบนะที่แบบว่า
ใช่
พลังบวกเชิงสังหาร
ขอโทษเรา
เออ
ขอโทษเราก่อนแต่ตั้งคำถาม
เออไม่เป็นไรค่ะเพราะเราทั้งคู่ก็ตั้งใจทำงานกันสุดๆอยู่แล้วไม่ว่าจะผลออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่เสียใจเพราะว่าเราก็ตั้งใจทำทุกโอกาสที่เราได้รับมาอย่างเต็มที่จริงๆนะ
อ๋อ ใช่ อืม
อืม
ใช่
เจอดราม่าบ่อยๆจะบั่นทอนไหมคะ
เจอบ่อยเหรอ ก็ไม่นะเราก็เราก็เทคในสิ่งที่มันจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าอันไหนไม่จริงเราก็ปล่อยไปทุกคนมีสิทธิ์วิจารณ์ได้
อ่า อ่า
อืม
ยิ่งสูงยิ่งหนาวจริงไหมคะน้องออม
ไม่แน่ใจอ่ะ
แบบว่ายิ่งโด่งดังมันก็ยิ่งมีกระแส feedback ทั้งบวกทั้งลบอะไรเงี้ยเข้ามา
อืม
เพราะตอนนี้พี่หลิงเราประมวลอยู่ยิ่งสูงยิ่งหนาวแปลว่าอะไร
โอ้หนุ
ต้องแปล
แปลว่าแอร์เย็น
ไม่
เออ
ก็
เออเปิด
แอร์เย็น
จริงจริงๆมันก็แล้วแต่มุมมองว่าเราจะมองว่ามันแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยส่วนตัวถ้าเรามองข้ามอะไรไม่ดีไปได้เอาว่ามันก็ไม่
อืม
ไม่ได้รู้สึกอะไรมาก
เออเพราะฉะนั้นข้ามค่ะ
ค่ะ
โอเค
เออโอเคขอบคุณค่ะ
ปิดแอร์
โอเค
ปิดแอร์
ปิดแอร์อยู่อย่างนั้น อ่ะถ่ายรูปค่ะ